อ่าสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Banana Clinic นะครับ อันนี้เป็นเคสหลังเสริมใหม่ทันทีเลยนะครับอ่าจะเห็นว่าตอนนี้คนไข้เนี่ยดูไม่เขียวช้ำเลยนะครับ แล้วก็โครงจมูกยาวเข้ากับหน้านะครับ อันนี้คือเรามีการผ่าตัดเสริมหลังทำเสร็จทันทีเลยนะครับ ระหว่างคิ้วก็ยังดูบวมอยู่นิดหน่อยนะครับ เป็นไงบ้าง อันนี้ดูสัดส่วนมีมิติเข้ากับโครงหน้ามากเลยนะครับ ปลายก็มานะครับ อ่า นี่เป็นทรงดอลลี่นะครับ คุณหมอเพิ่งทำเสร็จทันที เดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์คนไข้นิดนึงครับ ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกตึงๆ
ตึงๆเนาะ หลังทำเสร็จทันทีก็ยังมีอาการบวมนิดหน่อย อันนี้รู้จัก Banana Clinic ได้อย่างไรครับ
ตามในเพจค่ะ
ตามในเพจ
ค่ะอยากทำมานานแล้วแต่หาคลินิกที่ไว้ใจไม่ได้
อืม อื
ก็เลยตามในเพจของ
ม
Banana Clinic ค่ะ
อืม แล้วเห็นว่ามีเพื่อนทำจากที่ไปด้วย
ใช่ค่ะ เพื่อนทำแล้วก็ออกมาสวยเขาบอกคุณหมอเก่งค่ะ ก็เลยตัดสินใจมาทำ
อืม แล้วตอนทำระหว่างทำกลัวไหมครับ
อ่ะก่อนจะทำก็อาจจะกลัวนิดๆค่ะ แต่เรามาทำจริงแล้วไม่กลัวเลยค่ะ
เจ็บไหม
ไม่ค่อยเจ็บค่ะหมอเก่ง
อ๋อ คุณหมอขูดไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่
อืม แต่ก็ดูรอยนะครับ ก็ไม่ค่อยเห็นรอยเขียวช้ำเท่าไหร่ ตอนนี้ระหว่างคิ้วก็มีอาการบวมยาชานิดนึงนะครับ โอเค แล้วเอ่อมีอะไรอยากฝากบอกเพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจเสริมจมูกบ้างครับ
Banana Clinic เลยค่ะ
ไม่ต้องคิดมาก
ไม่เจ็บหมอเก่งค่ะ ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะคะ
อืม นี่นะครับ เดี๋ยวเราให้ดูรูปหน้าน้องเหมยก่อนทำนิดนึงนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้คือดูเข้ากับหน้าใช่ไหมครับ คือก่อนทำเนี่ยคือจะดูไม่ค่อยมีมิตินะครับ เดี๋ยวดูนะครับ เนี่ยครับ มองหน้าตรงก็จะปีกจมูกก็ยังดูกว้างอยู่นะครับ จะเห็นว่าทรงก็ไม่มีรูปรูจมูกยังกลมๆนะครับ แล้วก็ดูปีกกว้าง เดี๋ยวดู ตอนนี้คือหลังเสริมเสร็จทันทีนะครับ จะเห็นว่าปีกจมูกถูกยกขึ้นมานะครับ แล้วรูก็สวยขึ้น
หมดแล้วนะพอแล้ว
อ่า โอเค ก็ยังไงฝากติดตามเพจคุณหมอกล้วยด้วยนะครับ ใครอยากปรึกษาก็สามารถส่งรูปหน้าตรงและด้านข้างมาปรึกษาทางคลินิกได้นะครับ อ่า เดี๋ยวเราเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า โทษนะครับ อ่า นี่คือรูปก่อนทำและหลังทำเสร็จทันที อ่า นี่ไหมครับ มิติจมูกก็เปลี่ยนไปเลย โอเค ไงฝากไว้ด้วยนะครับ จ้า มิ้นบ๊ายบายหน่อยจ้า
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายไม่เจ็บเลยเนาะ
ไม่เจ็บค่ะ ความสวยไม่รอใครนะคะ
จ้า รีบมาทำกันเลยขอบคุณครับ
รอเร็วเลยค่ะ